รายงานการปฏิบัติงาน สกร.อำเภอลำทับ ประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2566 เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาทักษะของครู ในการจัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกระบี่ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนส่งเสริมคุณธรรม ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกระบี่ เพื่อร่วมกันจัดทำแผน และขับเคลื่อนสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกระบี่ ให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ตามหลักคุณธรรมนำการพัฒนา ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกระบี่ นายมนตรี วรินทรเวช ครูกศน.ตำบล นำนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลำทับ เข้าร่วมโครงการค่ายเยาวชนเพื่อพัฒนาประชาธิปไตย ณ ไร่ปรีดาโฮมสเตย์ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ นางสาวจิราพัฒน์ ชัยฉิม ครูกศน.ตำบล นำตัวแทนองค์กรนักศึกษา สกร.อำเภอลำทับ เข้าร่วมประชุมครูที่ปรึกษา และคณะกรรมการองค์กรนักศึกษา ระดับสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกระบี่ ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกระบี่ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการฝ่ายจัดหาของที่ระลึก จัดทำหนังสือที่ระลึก และคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกระบี่ งานการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การพบกลุ่มเพื่อจัดการเรียนการสอนของนักศึกษา สกร. งานการศึกษาต่อเนื่อง สกร.ตำบลดินอุดม จัดกิจกรรมพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำเทียนหอม วันที่ 20 ถึง 21 มิถุนายน ณ หมู่ที่ 3 ตำบลดินอุดม สกร.ตำบลดินแดง จัดกิจกรรมพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำยาหม่องสมุนไพร วันที่ 20 ถึง 21 มิถุนายน ณ หมู่ที่ 5 ตำบลดินแดง งานการศึกษาตามอัธยาศัย เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพบรรณารักษ์ และบุคลากรผู้ปฏิบัติงานห้องสมุดประชาชน ณ โรงแรมวีว่า ตำบลบ่อยาง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ ร่วมกับสกร.ตำบลดินแดง จัดโครงการห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับ สัญจรสู่น้อง ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเขาไว้ข้าว ตำบลดินแดง อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ สกร.อำเภอลำทับ ขอขอบคุณค่ะ